จ๊ะเอน้องแพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ นี่วันนี้หนูใส่เป็นชูชีพ mermaid ด้วย ขอดูหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
ดีมาก ช่วย
เอามา มาเลยมาเลย
ช่วยทำ ดำน้ำนะ เยี่ยมมากเลย พี่แพท
Three, two, one.
สุดยอด น่ารักมากเลยลูกเราถ่ายกับแม่ด้วยถ่ายกับแม่ด้วย
อย่าพึ่งค่ะ
ฮัลโหล คุณแม่ก็ว่ายด้วยนะ นี่แผลแม่หายแล้วนะ แม่ว่ายน้ำกับหนูได้แล้วด้วย ผ่านไป3 เดือนแล้วนะคะ
แม่ค่ะ แม่ลงไปในน้ำแล้วก็ว่ายน้ำเหมือนหนูไหม
โอเค
แม่อยากให้แม่ใส่ชูชีพ